I love you like coffee in the morning, flowers in the evening, coffee in the morning, flowers in the evening. Ooh, but we
ขนาดเป็น บี บี ก็ยังปกปิดได้ดีมากเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เมย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมาเริ่มกันที่หน้าสดแบบนี้เลย ก่อนอื่นเมย์อยากจะมาอัปเดตเกี่ยวกับผิวหน้าของเมย์ก่อนนะ เออช่วงก่อนนะคลิปก่อนๆที่เมย์ได้รีวิวสกินแคร์คือช่วงนั้นหน้าแบบมันหน้ามันกลับมาดีมากๆแล้ว ช่วงที่ผ่านมาเมย์ใส่แมสออกไปข้างนอกค่อนข้างที่จะบ่อยมากนะ ก็คือความรู้สึกรู้สึกได้ว่าตัวเองก็กลับมาแพ้อีกแล้วนะ แล้วเผอิญว่าเมย์อ่ะคือเผลอเอามืออ่ะที่ไปโดนแอลกอฮอล์เวลาเช็ดมือเนี่ยมาเผลอจับหน้านะก็ทำให้เกิดการกลับมาแพ้อีกแล้วนะ เออวันนี้เมย์จะมาทำ how to look แต่งหน้ากัน คือครึ่งนี้เมย์จะมาแต่งเป็นสายฝอกันนะ แล้วครึ่งนี้เราก็จะมาแต่งเป็นสายเกานะ ให้เห็นความต่างว่าเออแต่ละลุคเนี่ยที่แต่งออกมาเนี่ยมีขั้นตอนการแต่งหน้าที่แตกต่างกันยังไงบ้างนะ ก่อนที่จะมาเริ่มการแต่งหน้าเนี่ยเมย์ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือการซ่อมแซมผิวหน้านะ ก็คือตัวนี้ค่ะ บี บี จาก BK นะคะ ก็ใช้มาหลายคลิปแล้ว แล้วก็จะใช้ต่อไปนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็สิวก็เพิ่งรักษาด้วยเนาะค่ะ ใช้วนไปเลยค่ะ ในคลิปนี้เนี่ยเมย์ก็จะมาใช้เป็น สอง ตัวนี้เลยนะคะ มาดูกันว่า สอง ตัวนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานะคะที่อยากได้ บี บี แบบว่าปกปิดดีบางเบาสบายผิวล้างออกง่ายนะ ไม่อุดตันใช้แบบ everyday look ของคนเป็นสิวแต่แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ BK ACNE บี บี Sunscreen เป็นตัวนี้นะคะ คือตัวนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะก็คือแต่งได้ทุกวันเลยนะ ส่วนใครที่อยากจะเน้นเป็นงานรองพื้นผิวหน้าแบบเนียนๆ แน่นๆ ปกปิดกริบติดทนไม่ติดแมสแล้วก็ไม่อุดตันเนี่ยแนะนำเป็นรุ่น Foundation ก็คือรุ่นนี้เลยนะ Foundation Acne บี บี ตัวนี้ก็จะเน้นการแบบว่าปกปิดแบบกริบๆเลย ติดทนยาวนานคุมมันนะตัวนี้นะ สายฝอเมย์ก็ใช้เป็นตัวรองพื้นนะคะ ส่วนสายเกาเมย์ก็ใช้เป็นตัว บี บี ตัวนี้เนาะกันไปนะคะ ตอนนี้ก็จะมีปัญหาพวกรอยสิวนะเนี่ย สิวแบบแพ้จากแมสอะเออ
I love you like coffee in the morning.
ตัวนี้ก็จะครีมก็จะมีความบางเบานะ แล้วก็เกลี่ยง่ายนะ
Flowers in
ในส่วนของ บี บี เนื้อเขาก็จะมีความบางเบานะ ขออนุญาตใช้พับนะคะ เพราะว่าเมย์อยากให้การแบบว่าให้มันดูปกปิดแล้วก็มีความฉ่ำหน่อย ตัวนี้ดูดิ
Flowers in the evening. Ooh,
ขนาดเป็น บี บี ก็ยังปกปิดได้ดีมากเลยดูความต่างดีของหน้าฝั่งนี้ที่แบบมีความแดงนะ
in the evening.
อ่ะให้ดูครึ่งหน้าของการใช้ บี บี นะคะ ตัวนี้ ปกปิดกริบเลยนะ ตัวรุ่น Foundation Acne เนี่ยจะเห็นความต่างได้ชัดเจนเลยว่าเนื้อเขาจะมีความหนืดกว่าตัว บี บี นะ คือมีความเข้มข้นมากขึ้นนะคะ
Evening. Ooh, but we won't let it die, no, no.
ตัวนี้จะรู้สึกแตกต่างได้ชัดเจนนะว่าตัวนี้เนื้อมันจะมีความเข้มข้นมากกว่าตัว บี บี นะ ไอ้ตรงนี้มีสิวนะคะ เมย์ก็แทบไปเลย
In the evening.
Ooh, but we won't let
เมย์ก็จะ tap ซ้ำเฉพาะจุดที่เราอยากให้มันปกปิดมากขึ้นนะ แต่ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าฝั่งที่เป็นด้านรองพื้นเนี่ยจะมีความขาวกว่าฝั่งที่เป็น บี บี นิดนึงนะ เออ เรื่องการปกปิดทำได้ดีทั้งคู่เลย ด้าน BK ACNE เนี่ยจะมีความบางเบาแล้วก็เนื้อลื่นมากกว่าฝั่งที่เป็นรองพื้นนะคะ ส่วนฝั่งของรองพื้นเนี่ยเมย์คิดว่าเนื้อมีความหนืดมากกว่าฝั่งที่เป็นของ บี บี นะ ว่าเฉดสีมีความสว่างกว่าฝั่งนี้นิดนึงนะ เออ ส่วนเรื่องการปกปิดอะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะ คือด้าน บี บี แล้วก็ด้านรองพื้นนะปกปิดได้ดีทั้งคู่นะ ต่อมาเมย์จะมาเซตหน้านะคะ ใช้เป็นตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็น บี บี ACNE Shimmer Matte นะคะ ตัวนี้นะเป็นรุ่น Matte นะคะ
In the evening. Ooh, but we won't let it die, no, no. We won't let it die, no. I love you like coffee in the morning.
ในการเขียนคิ้วก็คือจะมีทั้งหมด สาม อย่างแบบนี้ด้วยกันนะคะ ก็คือแบบดินสอเนี่ยใช้สำหรับวาดโค้งคิ้วนะ หลังจากนั้นก็ใช้แบบว่าเออแบบฝุ่นแล้วก็แปรงนะคะ ในการถมถมคิ้วนะคะ
Flowers in the evening. Ooh, but we won't let it die, no, no. We won't let it die, no. Short-sighted on a cloudy day, I was riding my bike, oh, as fast as I can. But don't pull my hair, don't pull my leg. I'm just trying to play around, trying to play. So excited, I am proud to say that the world is an oyster and I am okay. But don't pull my hair, don't pull my leg. I'm just trying to play around. Coffee in the morning, flowers in the evening. Ooh, but
โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ใครชอบลุคไหนเนี่ยก็ลองไปแต่งตามกันดูได้นะคะสำหรับลุคแบบ เอองานสายเกาแบบว่าโทนสีชมพูกลีบบัวบางเบาแบบนี้นะ หรือว่าจะสายฝอแบบฟาดฟาดอย่างนี้ไปเลยนะคะทุกคน เมย์จะมาสรุปสำหรับ สอง ตัวนี้ด้วยกันนะคะ ตัวสำหรับ บี บี BK เนี่ยส่วนตัวเมย์คิดว่าเขามีความบางเบามากๆเลยนะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายนะ แล้วก็เหมาะกับคนที่เป็นน้องๆนักศึกษา หรือว่าวัยทำงานที่ยังมีปัญหาสิว แต่ว่ายังต้องการแต่งหน้าไปเรียนไปทำงานนะ ตัวนี้เมย์ว่าตอบโจทย์มากๆเลย เพราะเขาให้ finish ที่บางเบาแล้วก็ไม่อุดตันที่สำคัญล้างออกง่ายมากนะ ตัวนี้เมย์ว่าตอบโจทย์สำหรับ everyday look เลยนะนะสำหรับตัวรองพื้นตัวนี้เนี่ยส่วนตัวเมย์คิดว่าเขาจะมีความเนื้อ หนักมากกว่าตัว บี บี BK นะคะ คือเนื้อเขาจะมีความหนืดมากขึ้น แล้วก็มีการปกปิดที่แน่นตึ๊บนะ เหมาะสำหรับการแบบว่าออกงานหรือว่าการแต่งหน้าสายฝอแบบฟาดๆที่ต้องการแบบปกปิดแบบกริบอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยเมย์คิดว่าเขาทำออกมาได้มีความแห้งไวมากกว่าตัวนี้นะ ตัวนี้จะมีความฉ่ำนิดนึง แต่ตัวเนี้ยคือมีความ matte มากขึ้นนะ ทั้งสองสูตรนะคะ ก็จะเป็นปริมาณ สี่ กรัมนะคะ ซองละ สี่สิบเก้า บาทนะ มีขายพิกัดที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยนะคะ แบบหลอดก็คือราคา สามร้อยแปดสิบเก้า บาท มีขายใน Watsons เลยนะ ก็ไปตามกันได้นะ หรือว่าในเว็บไซต์ก็คือในเว็บ Konvy เลยนะคะ อย่างที่บอกไปนะว่าก่อนหน้านี้คือหน้าเมย์ก็ดีขึ้นมากแล้วนะ แล้วก็เราก็ดีใจมากที่แบบว่าเฮ้ยเราแบบมาถึงจุดที่หน้าเริ่มใสเริ่มเริ่มไม่ค่อยมีสิวเนี่ย แต่ก็ต้องยอมรับตามจริงนะว่าในยุค New Normal เนี่ยที่แบบว่าเราต้องใส่หน้ากากออกไปข้างนอกเนี่ย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะที่จะทำให้เราอ่ะคือมีสิวเกิดขึ้นเนาะ ก็คือแล้วด้วยแอลกอฮอล์ที่แบบว่าล้างมือเนี่ยทำให้เมย์กลับมาแพ้อีกครั้งนะคะ <coughs> ความมั่นใจของเราที่แบบว่าลดน้อยลงนะ แต่สุดท้ายแล้วเมย์อยากจะฝากไว้ว่า acne is normal นะคะ คือการเป็นสิวเนี่ยเป็นสิ่งที่ปกติมากๆนะสำหรับมนุษย์เรานะ อย่าให้มองว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดนะ คือค่อยๆรักษากันไปเนาะ อยากให้ทุกคนแบบลุกขึ้นมาแต่งหน้านะ คือคนเป็นสิวคุณก็สวยได้นะ ที่สำคัญเลยคือเลือกใช้ บี บี หรือว่ารองพื้นสำหรับคนที่เป็นสิวโดยเฉพาะนะ ที่แบบทางแบรนด์เคลมว่าแบบเฮ้ยอันนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวจริงๆนะทำมาเพื่อคนที่เป็นสิวจริงๆนะสำหรับพิกัดสินค้านะคะ เมย์จะแปะไว้ข้างล่างนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ในช่วงโควิดแบบนี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ
Coffee in the morning, flowers in the evening. Ooh, but we won't let it die, no, no.